ำอย่างไร สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการทำกระดุมหุ้มผ้าง่ายๆกันนะคะ ซึ่งใช้ 2 เม็ด 3 เม็ดทำเองค่ะ ใครที่ไม่มีเครื่องปั๊มก็ทำเองเลยค่ะ แล้วก็นำมาติดที่ชุดเดรสชุดนี้นะคะ ซึ่งจะเลือกใช้ในส่วนสีขาวของผ้ามาทำนะคะ มันจะได้ดูเด่นค่ะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะว่าทำอย่างไร เตรียมกระดุมขนาดตามที่ต้องการค่ะ แล้วก็ผ้าในส่วนที่ขาวๆนะคะ เราจะวางซ้อนกัน2ชั้นค่ะ แล้วก็ให้ใช้แกนด้าย ในวงกลมมาค่ะ แล้วก็วาดเลยค่ะ วาดให้เป็นวงกลม เราก็ตัดออกมา แล้วก็เตรียมเข็มกับด้าย วางกระดุมลงนะคะ แล้วก็เนารอบๆค่ะ โดยที่ให้ห่างจากกระดุมนะคะ นิดหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะหุ้มกระดุมค่ะ เนาไปรอบๆกระดุมค่ะ แล้วก็รูดเพื่อให้ปิดกระดุมค่ะ หุ้มให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ใช้ด้ายพันค่ะ พันรอบกระดุม พันให้แน่นค่ะ แล้วก็เย็บให้แน่นค่ะ ส่วนนี้เราก็จะนำไปติดกับตัวเสื้อค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ว่าผ้าที่เหลือ ตัดทิ้งค่ะ ก็จะได้เป็นกระดุมหุ้มสวยๆแบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ